แนวคิดกับกระบวนการตัวนี้ออกไปสู่อนาคต เมื่อจับความคิดในส่วนนี้ได้แล้ว ความคิดเหล่านี้มันจะต้องถูกถ่ายโอนเข้าไปที่กระทรวงสาธารณสุขโดยเฉพาะโรงเรียน แต่วันนี้นี่ทุกฝ่ายนี่เดินไปคนละทาง ทุกฝ่ายมันเหมือนกับมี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 ปลายทางที่แตกต่างกัน ดังนั้นกระบวนการที่จะเดินไปตรงนี้มันจะเกิดผิดพลาดไงนะ
ส่วนกรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจตุรงค์ฉายแสงได้มีคำสั่งให้เร่งปฏิรูปหลักสูตรและตำราการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งหมดเพื่อแก้ปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียนนั้นประธานที่ปรึกษาสถาบันวิจัยภูพานมองว่าวิชาวิทยาศาสตร์หรือวิชาวิทยาศาสตร์ประยุกต์นั้นดีอยู่แล้วเพราะมีการปรับปรุงหลักสูตรมาโดยตลอดแต่วิชาวิทยาศาสตร์สังคมต่างหากที่ควรมีการปรับปรุงเพราะหลังปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมาดูเหมือนว่าเราจะพยายามให้สังคมได้เรียนรู้สังคมอื่นมากกว่าเรื่องของตนเอง
แหล่งเรียนรู้แต่ละส่วนที่อยู่ภายใต้โครงการพระราชดำริ จากเหนือถึงใต้ตะวันออกถึงตะวันตกนี่เราจะต้องสังเคราะห์ องค์ความรู้กับกระบวนการในส่วนนั้น ซึ่งมันมีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ในส่วนนั้นให้เข้ามานี่แหละก็คือการเสริมขยายเพื่อที่จะให้ ทฤษฎีของพ่อเนี่ยความคิดของพ่อนี่ที่เป็นสำนักคิดนี่มันเข้มแข็งขึ้นในอนาคต ผมว่าเรื่องนี้นะ หากนโยบายชัดเจน นะหากนโยบายชัดเจนและก็คนในสังคมนี่มองเห็นคุณค่าจริงๆในส่วนนี้นี่มันสามารถที่จะร่วมกันและก็สร้างสรรค์สิ่งนี้ให้มันเป็นสิ่งดีในการที่จะอธิบายอนาคตชาติภายใต้กรอบสำนักคิดของพ่อได้แต่วันนี้ผมขอเพียงว่าปุ๊บวันนี้นี่เราต้องการที่จะเริ่มสิ่งนั้นจริงหรือเปล่าไม่ใช่ทำเล่นๆแต่เราจะต้องเอาใจเอาจิตวิญญาณกับการเรียนรู้เพื่อที่จะก้าวโดยใช้ฐานของความเป็นสำนักคิดของพ่อในส่วนนี้ในอนาคตครับ
อย่างไรก็ตามการแก้ไขปัญหาความล้มเหลวการศึกษานั้นเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องใช้เวลาที่ยาวนานและที่สำคัญคือคนในชาติที่จะหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันช่วยกันหาทางออกให้กับการศึกษาให้การศึกษาสร้างคนแล้วให้คนสร้างชาติต่อไป จากกิจกุราบคีรีถ่ายภาพธนชัยแสงจันทร์ทีมข่าว Komchadluek tv รายงาน
ครับเป็นเรื่องของการศึกษาเด็กไทยนะครับบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยแหละครับอยู่รังท้ายสุดอันดับที่แปด
ครับ อืม
<laughs> อันดับที่แปดเลยนะครับจากการสำรวจนะครับแต่ว่าประเทศที่อยู่อันดับที่หนึ่งก็คือประเทศสิงคโปร์
ครับ นั่นสิฮะ
<laughs> ดูลักษณะของการศึกษาของไทยแล้วโอ้โห
เป็นอะไรที่ต้องมีการปรับปรุงขนาดใหญ่เลยฮะควบคู่ไปกับการปรับปรุงจริยธรรมที่ทุกวันนี้เนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยทั้งการโกงเนี่ยกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วในสังคมนี้
<laughs> ไม่น่าเป็น ครับ อืม ครับต้องดูกันอีกที่หนึ่งนะครับว่าจะพัฒนาการศึกษาของไทยอย่างไรนะครับให้ทัดเทียมกับนานาประเทศเพราะว่าอีกสองปีก็ก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วนะครับ
นะฮะ ครับ อืม ครับ นั่นสิฮะ ครับไปอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงบ่ายสามที่ผ่านมาทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะฮะทางพลตำรวจโทภานุเกิดลาภผลเนี่ยผู้บัญชาการสตมแถลงข่าวจับกุมนะฮะสอง นักท่องเที่ยวสองคนร้ายสัญชาติอังกฤษท่านผู้ชมครับก็คือนายโรบินจอห์นฟอกเนอร์และนายเดวิดแอนเอเซนอีแวนนะฮะแล้วก็มีผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งเป็นชาวไต้หวันชื่อว่าฟางเกิงเหนียน ของกลางเนี่ยก็เป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะฮะของ ผู้ต้องผู้ต้องหาคนอังกฤษชาวอังกฤษเนี่ยสองคนเนี่ยมีบัตรปลอมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสองร้อยยี่สิบสามใบส่วนชาวไต้หวันเนี่ยมีหนึ่งร้อยเก้าใบนะฮะ พบว่าเงินสดเนี่ยมีการกดออกมาแล้วเนี่ยเจ็ดแสนกว่าบาทแล้วก็มีเครื่อง skimmer อีกจำนวนหนึ่งเครื่องท่านผู้ชมฮะ ก็เห็นว่าการจับกุมครั้งนี้เนี่ยตำรวจได้รับแจ้ง มาจากธนาคารกสิกรไทยว่ามีแก๊งเนี่ยมักปลอมบัตรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยแล้วก็ไปกดเงิน
ครับ
ก็เลยส่งทีมเข้าไปตรวจสอบนะฮะก็พบว่าคนร้ายเนี่ยชาวอังกฤษสองคนเนี่ยไปก่อเหตุแถวซอยลาซานซอยสิบเมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาเมื่อตีสามนี่แหละนะฮะก็ไปตรวจสอบก็เห็นว่าไปพบเนี่ยฮะชาวอังกฤษสองคนเนี่ยขับรถเอ่อขี่รถจักรยานยนต์ไปกดเงินบริเวณธนาคารกสิกรไทยซอยลาซานสิบที่บอกไปแล้วฮะเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าชาร์จปรากฏว่าไปค้นในตัวไปเจอบัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอมเนี่ยหลายใบเลยนะฮะในกระเป๋าคาดเอวและเห็นว่า พอจับกุมมาเนี่ยก็มีเพื่อนร่วมแก๊งเนี่ยเป็นชาวไต้หวันก็คือนายฟางเกิงเหนียนเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรื่องราวเรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปพูดคุยเลยนะฮะกับทางพลตำรวจโทภานุเกิดลาดผลผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสวัสดีครับท่านผู้บัญชาการครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวรพันธ์คุณวัชราท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ
ครับ ลักษณะของการที่บอกว่าคนร้ายนี่แหละครับ ไปโจรกรรมข้อมูลบัตร เอ ที เอ็ม ต่างชาติเนี่ยครับเขามีวิธีการโจรกรรมอย่างไรครับ
คือเท่าเท่าที่จับรายนี้ทั้งหมดสามร้อยสามสิบสองใบเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าข้อมูลที่ในใบบัตรเครดิตต่างๆเหล่านี้เป็นข้อมูลที่เขา ดำเนินการที่ต่างชาติมานะ
อืม
ครับ
ครับถึงแม้ขโมยจากต่างชาติมายังไม่ทันมาขโมยที่เมืองไทยแต่ว่าบัตรที่ขโมยข้อมูลจากต่างชาติมาเนี่ยเอามากด เอ ที เอ็ม ในเมืองไทยนะฮะ
อ๋อครับ
คราวนี้คราวนี้พอเราจับเขาได้แล้วเนี่ยเขากดสตางค์ไปเจ็ดแสนกว่าบาทเนี่ยเออเราก็ไปค้นที่บ้านพักแล้วปรากฏเราก็ตกใจนะเราไปเจออุปกรณ์ที่เขาเตรียมทำสำหรับคนไทย
อืม
นะครับมีมีกล้องขนาดจิ๋วที่ที่จะเอาไปติดตรงตู้ เอ ที เอ็ม นะครับเพื่อแอบแอบดู
ครับ
การกดของคนไทยนะครับแล้วก็จะมีเครื่องสแกนขนาดเล็กๆเอาไปติดใกล้ๆกับที่เรา
อืม
ใส่บัตรไปคราวนี้เออถ้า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 เขาทำสำเร็จนะครับเออเมื่อเราเสียบเสียบบัตรเข้าไปเนี่ยเครื่องก็จะอ่านแถบแม่เหล็กของเรานะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ไอ้กล้องที่เขาซ่อนไว้เนี่ยก็จะ มองจุดที่เรากดว่าเรากดเลขอะไรบ้าง
ครับ
นะฮะ ตอนนี้เขายังทำไม่สำเร็จ <laughs> คือยังไม่ทันทำตัวนี้แต่ว่าทำที่เมืองนอกแล้วเอามาใช้เมืองไทยอยู่ครับซึ่งจาก เราจับแล้วเราประสานกับทางธนาคารมาเนี่ยเขาบอกเขาเริ่มทำตั้งแต่สิบสามกันยาไปต้นมาเลยครับมูลค่าความเสียหายที่ธนาคารตรวจพบคือตอนนี้สามล้านกว่าบาทครับ
โอ้โหครับ
อืม
ครับ
นะฮะท่านผู้บัญชาการครับเห็นว่าต่อไปเนี่ยผู้ประกอบการปัญหาที่ตามมาคือส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวหรือว่าที่แอบแฝงมาลักษณะนี้ฮะเป็นนักท่องเที่ยวแล้วไปเช่าหอพักตามจุดต่างๆเลยแล้วเหมือนกับว่าใช้เงินผิดปกติเนี่ยอย่างนี้คนน่าสังเกตด้วยไหมฮะ
ครับคือกฎหมายของเรานะครับผู้ที่มาพักตามโรงแรมตามบ้านพักอพาร์ตเมนต์ต่างๆเนี่ยเจ้าของเนี่ยต้องแจ้งนะครับแจ้งการที่พักของคนต่างชาติซึ่งเรามีแบบฟอร์มให้อยู่แล้วเราประชาสัมพันธ์ให้อยู่แล้วแจ้งมาทางตมแจ้งทางเว็บไซต์ก็ได้เพื่อเราจะได้ตรวจสอบว่าเขาอยู่มาทำอะไรอยู่ที่ไหนนานขนาดไหนเพียงไรนะครับซึ่งซึ่งพี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าเราเจอคนต่างชาติเอ๊ะมาเช่าบ้านนี้อยู่นานเอ๊ะไม่เห็นมีอาชีพอะไรวันๆก็ออกไปแล้วก็กลับเนี่ย คนที่ผิดปกติเนี่ยช่วยแจ้งเจ้าที่ตำรวจตมก็ได้ตำรวจท้องที่ก็ได้เนี่ยเพื่อเข้าไปตรวจสอบนะครับต้องช่วยกันเพราะว่าประเทศเราเนี่ยค่อนข้างจะเปิดสำหรับนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวมายี่สิบกว่าล้านมีคนไม่ดีมาสัก
ครับ
หลักร้อยนี่เราก็แย่แล้วครับนะครับ
ครับ
ครับ
ช่วยกันครับครับ
ครับการทำงานของคนร้ายนะครับท่านผู้บัญชาการครับบอกว่ามีการนำเครื่อง skimmer แล้วก็ติดกล้องตัวจิ๋วไปติดตามตู้ เอ ที เอ็ม ต่างๆแต่ว่าคนที่เป็นเจ้าของบัตร เอ ที เอ็ม เองไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติจะต้องดูยังไงครับว่าจุดที่ไปกด เอ ที เอ็ม เนี่ยแหละครับมีกล้องตัวนี้ติดอยู่หรือเปล่าครับ
โอ้สังเกตยากมากครับเป็นกล้องรูเข็มเล็กๆนะครับแล้วก็เป็นแผ่นยาวๆเออหลังหลังแผ่นเนี่ยสมมติถ้าเขาติดกับฝาอะไรสักอย่างนี้เราจะมองไม่รู้เลยเขามีกล้องอยู่นะครับ
ครับ
ครับ
ก็จะมีตัวอักษรแล้วก็มีรูเล็กๆซึ่งซึ่งเป็นกล้องอันนี้พี่น้องประชาชนก็จะช่วยช่วยได้ในในการกด เอ ที เอ็ม นะครับเอ่อไม่ว่าตู้ใดก็ตามเนี่ยเอ่ออย่ากดโดยเปิดเผยนะครับอย่างน้อยนะครับเอามือป้องไว้ข้างบนแล้วก็กด กดเพื่อบังสายตาคนอื่นด้วยบังถ้าจะมีกล้องจากจุดไหนก็ไม่สามารถมองเห็นได้ก็ต้องเอามือป้องไว้อย่าให้ใครเห็นรหัสโดยเด็ดขาดไม่ว่าด้านบนหรือด้านข้างครับจะจะช่วยป้องกันทรัพย์สินของเราได้ครับนะครับ
ครับเอาละครับขอบคุณนะครับท่านผู้บัญชาการครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
ครับสวัสดีฮะ
พลตำรวจโทภานุเกิดลาภผลนะครับผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับบอกว่าจากนี้ไปคนที่เป็นเจ้าของบัตร เอ ที เอ็ม เองไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนไทยต้องสังเกตดูให้ดีแต่ว่าเมื่อสังเกตดูแล้วอาจจะดูยากหน่อยเพราะว่ากล้องนี้ลักษณะคือเหมือนกับเป็นเป็นรูเข็ม
ครับ อ่า ครับ
ดูยากมากนะครับ
อืมนะฮะก็ต้องเตือนภัยหน่อยหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยไปพบเจอชาวต่างชาติเนี่ยที่มีลักษณะผิดปกติเหมือนกับว่าวันๆเนี่ยออกไปแล้วกลับมาเหมือนไม่มีงานทำอ่ะให้พึงสงสัยไว้หรือว่าถ้าเกิดผิดสังเกตเนี่ยก็สามารถแจ้งตำรวจในท้องที่หรือว่าตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้นะฮะเพื่อที่จะป้องกันที่แก๊งเนี่ยเข้ามาใช้ก่อเหตุลักษณะนี้นะฮะวันนี้รายการโรงพักระวังภัยหมดเวลาแล้วครับผมสองคนและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ